ความเป็นมาของบ้านภูเหล็ก แหล่งกำเนิดบ้านภูเหล็ก เดิมทีแล้วเป็นแหล่งที่มีป่ารกปกคลุมด้วยป่าไม้นานาชนิด ซึ่งบริเวณนี้เป็นลำห้วยน้ำไหลแรง ในหน้าฤดูฝนจะพัดพาเอาทรายมากองทับถมกันเป็นกองไว้สูงมาก พอมีชาวบ้านมาตั้งหลักแหล่งเป็นหมู่บ้านขึ้นทางทิศเหนือของแหล่งน้ำ จึงได้ขนานนามหมู่บ้านนี้ว่า บ้านโพนทราย และบางคนก็เรียกว่า บ้านวังโพน หรือโพนทราย ก่อตั้งขึ้นราวเมื่อปีพุทธศักราช 2442 ผู้มาก่อร่างสร้างหมู่บ้านครั้งแรกคือ พ่อสักขา ซึ่งเป็นต้นตระกูลสายจันทร์ เดินทางมาจากอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ต่อมามีผู้คนในหมู่บ้านได้บุกดงถางป่าไปพบเขาเตี้ยๆ มีหินสีสวยงาม ทั้งสีดำเทา สีครามอมม่วง คล้ายแร่เหล็ก และหินบางก้อนเหมือนขี้เหล็ก ที่เขาถลุงเอาแร่เหล็กออกไปใช้แล้ว จึงได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่ว่าบ้านภูเหล็ก ตามภูเขาเนินเตี้ยๆ ทั้งสองข้างทั้งตะวันออกกับตะวันตกของหมู่บ้าน ซึ่งผู้เปลี่ยนชื่อใหม่คือ พ่อผู้ใหญ่ศรีหาบุตรดีจีน ประมาณเมื่อปีพุทธศักราช 2471 ลักษณะภูมิประเทศ ตำบลภูเหล็ก ตั้งอยู่บนเนินสูง โดยลาดเอียงลงมาจากบ้านหนองหญ้าปล้อง จนถึงลำห้วย แล้วสูงขึ้นทางทิศเหนือ แต่ไม่สูงนัก มีลำห้วยไหลผ่าน เรียกลำห้วยนี้ว่าห้วยภูเหล็ก มีแหล่งกำเนิดลำห้วยมาจากตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่ อาณาเขตของตำบลภูเหล็ก ทิศเหนือติดต่อกับบ้านขอนสัก ตำบลหนองแซง อำเภอบ้านแฮด และบ้านทิพโสต อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ทิศตะวันออก ติดต่อกับบ้านหนองโนนมะเขือ บ้านนาโพ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ทิศใต้ ติดต่อกับบ้านหนองฮี ตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ทิศตะวันตก ติดต่อกับบ้านหนองแวงไร่ ตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น การเดินทางเข้าหมู่บ้าน มีเส้นทางการคมนาคมสะดวกเข้าออกได้2ทาง เส้นทางที่1 เข้าทางบ้านหนองฮี เส้นทางถนนแจ้งสนิท บ้านไผ่บรบือ กิโลเมตรที่ 20 เส้นทางที่2 เข้าทางบ้านหนองแวงโอง ออกจากมิตรภาพ ข้ามทางรถไฟ เลี้ยวไปทางทิศตะวันออก ผ่านบ้านหนองแวงโอง บ้านหนองรูแค่ เข้าสู่บ้านภูเหล็ก สถานที่สำคัญ โรงเรียนบ้านภูเหล็ก โดยตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2471 องค์การบริหารส่วนตำบลภูเหล็ก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลภูเหล็ก แหล่งโบราณสถาน บ้านภูเหล็ก มีภูเขาเตี้ยอยู่2แห่ง ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดโบราณสถาน คือ ภูหนองแซง เป็นที่ก่อตั้งของวัดเทพนิมิตวนาราม เป็นแหล่งโบราณวัตถุ มีซากกระดูกคนโบราณ หม้อดิน ไหหิน กำไลทองสำริด ภูเขานี้มีก้อนหินที่สวยงาม สีเทาดำ สีครามอมม่วงสดใส หินนี้เปราะ แตกง่าย มีอยู่ทั่วไป บริเวณสันเนินมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ผู้คนเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ภูหนองผือ เป็นที่ตั้งของบ้านภูเหล็กน้อย มีการขุดพบหม้อดิน กำไลทองสำริด ไหดิน กระดูกคนโบราณ เช่นเดียวกับภูหนองแซง ปัจจุบันบ้านภูเหล็กได้ก่อตั้งเป็นตำบลภูเหล็ก ประกอบไปด้วย8หมู่บ้าน หมู่ที่1 บ้านภูเหล็ก หมู่ที่2 บ้านโนนสวรรค์ หมู่ที่3 บ้านภูเหล็กน้อย หมู่ที่4 บ้านหนองยะปล่อง หมู่ที่5 บ้านหนองรูแค่ หมู่ที่6 และหมู่ที่7 บ้านภูเงิน หมู่ที่8 บ้านหนองรูแค่